ชาดอำเภอ และผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง บริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย กับผม
การสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดสภากาชาดไทย ดิฉันนางณัชชา มีจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง เกียรติเป็นประธาน เปิดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 10
กาชาดนะคะได้ขึ้นสู่เวทีเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะจะได้เป็นพิธีมอบธง
อำเภอกรรมการ เหล่ากรรมการนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดไหนหรือกิ่งกาชาดอำเภอใดเหล่ากาชาดในจังหวัดภาค 10ท่านผู้แทนภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 10ก็อาจจะเบื่อหน่ายนะครับเพราะฉะนั้นว่าเพราะว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันอาจจะไปซ้ำกับกาชาดไทยแล้ว คนที่จะทำให้งานของสภากาชาดไทยประสบความสำเร็จจริงๆนะ
ส่วนเป้าหมายที่จะประชุมในวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคมนะคะ
ของการรับบริจาคอวัยวะและดวงตานะคะ ซึ่ง
แหม่มเห็นตลอดเลยอ่ะแล้วมันมีความพิเศษยังไง คือระบบของ BTS เคย
เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับดวงตาให้แก่สมาชิกสภากาชาดไทยอาสา
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางพิชาติจันดำได้รับมอบหมายจาก
พร้อมนะครับ